น้องลิซ่าค่ะถึงไทยตั้งแต่เมื่อวานนี้ช่วงค่ำๆไปแล้วนะคะทุกคนแต่ก็ยังไม่วายนะคะ วันนี้เลยมีนักข่าวเกาหลี ยังคงถามต่อเรื่องการต่อสัญญานะ แถมที่สำคัญล่าสุดเมื่อกี้ค่ะ น้องมาลง IG Story เพราะไปดูคอนเสิร์ตคุณแม่บียอนเซ่มาด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ ก็ได้ยินเสียงแฟนๆชาวไทยไปรอรับน้องของเราเมื่อวานนี้ที่สนามบิน ตัวแอดมินเองก็รู้สึกปลื้มใจแทนน้องนะคะ กับแฟนๆทุกคนด้วยนะ คือช่วงหลังๆมาเนี้ยทั้งข่าวเดทข่าวต่อสัญญาแล้วไหนจะเรื่องชุดในการใส่ขึ้นคอนเสิร์ตอีก ก็คือน้องก็โดนเยอะอยู่พอสมควรนะคะ แต่ว่าพอเห็นคลิปที่แฟนๆยังคงไปรอ ก็รู้สึกดีใจมาก ที่แฟนๆชาวไทยยังคงเหนียวแน่นกันอยู่แบบนี้นะคะ แล้วพอตะโกนเรียกน้องตั้งแต่ออกมาจากเกตเนี่ย คือน้องก็ยังคงโบกมือทักทายแฟนๆ แล้วก็มีไหว้แฟนๆที่มารอต้อนรับด้วยนะ ก็เลยรู้สึกว่าดีใจมากๆค่ะ ที่ทุกคนยังคงต้อนรับน้องของเราอย่างอบอุ่นเหมือนเดิม เพิ่มเติมก็คือรอบนี้น้องขนกระเป๋ามาเยอะมากจริงๆ ก็น่าจะของน้องกับของพี่เมเนวอนแจนั่นแหละค่ะ เห็นเดินออกมาจากสนามบินกันทั้งคู่ เอาจริงๆไอ้รถเข็นคันเดียวที่เมเนแกเข็นเนี่ยแทบจะใส่ของไม่พอแล้วนะทุกคนค่ะ แล้วก็ถ้าดูจากกระเป๋าที่น้องเอามาด้วยก็คือน้องน่าจะอยู่ไทยยาวๆอยู่นะ รอบนี้น่าจะกลับอีกทีก็คือก่อนขึ้นคอนเสิร์ตที่โซลกลางเดือนนี้นี่แหละค่ะ แอดมินคิดว่าอย่างนี้นะ แต่ก็ใดๆค่ะไปเห็นข่าวนี้มา คือสื่อเกาบางสื่อก็ยังคงตามตื้ออยู่นะคะ กับประเด็นการต่อสัญญาของน้องลิซ่ากับทาง YG แอดมินไปเห็นข่าวจาก News One Korea มานะ เป็นข่าวของวันนี้นะคะ ที่เขาบอกว่า Lisa Blackpink ออกเดินทางสู่ประเทศไทยแล้ว แล้วเรื่องการต่อสัญญาล่ะ ยังคงเป็นคำถามอยู่ แต่ว่าในเนื้อหาข่าวเนี่ยก็ไม่มีอะไรมากนะ เพียงแต่ว่าหัวข้อข่าวเนี่ยเขาถามเรื่องการต่อสัญญาของน้องเท่านั้นจริงๆอยากบอกว่านักข่าวควรไปถามค่ายนะคะ ว่าสรุปแล้วคือน้องต่อหรือไม่ต่อ คิดว่าตัวน้องเองน่าจะมีการตกลงกับทางค่ายแล้วแหละ ว่าสรุปจะต่อหรือไม่ต่ออะไรยังไง แต่แอดมินว่าค่ายเองอาจจะกลัวหุ้นร่วงหรือเปล่าคะ เพราะว่ามันมีผลกับนักลงทุนถูกต้องไหมคิดว่า YG ก็เลยต้องแบบดึงคำตอบเหมือนกันน่ะ แต่ท่าทีของน้องก็ค่อนข้างชัดเจนอยู่แล้ว คือน้องอาจจะไม่ต่อ ส่วนอีก3สาวแอดมินอันนี้ไม่ทราบเหมือนกันนะคะ แต่เห็นข่าวลือมีอยู่นะว่าเหมือนน้องเจนก็อาจจะไม่ต่อด้วย ซึ่งอันนี้แอดมินก็ไม่รู้นะคะว่าจริงไหม จริงๆมันก็ไม่ควรคลุมเครือไงทุกคน เพราะว่าวันครบสัญญาเนี่ยมันก็ตั้งแต่เดือนที่แล้วแล้วถูกปะ ถ้าพูดกันตามตรงก็คือว่าค่ายรู้อยู่แล้วว่าใครต่อไม่ต่ออะไรยังไง เพียงแต่ว่าค่ายเองจะพร้อมรับแรงกระแทกตอนไหนแค่นั้น อ่ะแต่พอเห็นน้องกลับมาไทยครั้งนี้แอดมินก็ดีใจนะทุกคน แล้วก็ยกมือไหว้แฟนๆ ยกมือไหว้สวยด้วยนะคะ ที่มารอรับที่สนามบินนะ ล่าสุดค่ะน้องมาลงภาพสวยๆ ทาง IG เพื่อขอบคุณแฟนๆ ที่ LA กันแล้ว ยังไงทุกคนไปกดถูกใจกันได้เลยนะคะ แต่ว่าแอดมินชอบ IG Story มากกว่า เพราะว่าน้องมาโชว์แฟนๆ นะ ว่าไปดูคอนเสิร์ตแม่ Beyoncé มาด้วยซึ่งคอนเสิร์ตอันนี้เนี่ยน่าจะเป็นช่วงในระหว่างที่ทัวร์คอนเสิร์ตอยู่ที่อเมริกานะคะ แต่ว่าก็ไม่มั่นใจแหละว่าเป็นคอน Beyoncé ของเมืองไหน แต่เห็นแฟนๆพูดกันว่าน่าจะเป็นที่ลาสเวกัสซึ่งก็น่าจะเป็นช่วงที่สี่สาวเนี่ยทัวร์คอนเสิร์ตแถบลาสเวกัสกับ LA อยู่พอดี ก็น่าจะเป็นช่วงไทม์ไลน์ประมาณนั้นค่ะยังไงก็เรียกว่าหมดสัญญาแล้วใช้ชีวิตได้คุ้มค่าจริงๆนะคะทุกคน ยังไงฝากทุกคนนะคะ อย่าลืมไปกดไลค์ให้น้องโพสต์ล่าสุดทาง IG กันด้วยนะ ยังไงเจอกันอีกทีคลิปหน้าค่ะ